Rule.
ตรงนี้มาหลอดช็อกได้เลยสวยๆเลยนะ
This is my destiny
โดนทั้งเตี่ยวเซียนทั้งนั้นนะเออสวย แต่ว่าเราตามไม่ทันอ่ะ มันยากนะ โดนไหมตาย เออสวย เฮ้ย แบบใด
ป้อมเลนดักของเราถูกโจมตี
เอาตาย เอาเขาเข้าเสียงตลอดเลย
I was born to rule.
ตาย โอเคไม่เป็นไร ฟิกไม่ทันไม่เป็นไร สวัสดีทุกคนกันด้วยนะ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับป้าเซนเอง แล้ววันนี้นะ เราจะมาทำคลิปแก้ทางพวกแบบ เออ
The way of a ruler is a lonely one.
แก้ทาง บ้าง แต่ตอนนี้ นะ เราจะมาแก้ทางเตี่ยวเซียนกับดอเรียนั่นเอง ทีมนั้นนะเปิดสัจจวตัวแรกอะและทีมเราก็เลือกเทลมาหลอด แล้วนางก็ต่อด้วยเตี่ยวเซียนดอเรียใช่ไหม ฉันก็เลยหยิบ Yue มานะ ทำไมถึงหยิบ Yue มาแก้เตี่ยวเซียนดอเรีย อันดับแรกเลย Yue เป็นตัวละครที่ skill ไกลมาก เตี่ยวเซียนเนี่ยระยะไม่ได้ไกลขนาดนั้น เพราะฉะนั้นเตี่ยวเซียนจะ skill ใส่ Yue ค่อนข้างค่อนข้างยากนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเราเล่นคู่กับมาลอดอะถ้ามาลอดช็อกแล้วเรา skill ตามอะมีโอกาสที่จะปิดสกอร์ได้ในระยะไกลเลย เพราะฉะนั้นเราก็เลยหยิบ Yue มาในตานี้นั่นเอง ใดๆก็ตามการที่จะหยิบ Yue มาแก้ทางเตี่ยวเซียนอ่ะมันก็จะต้องค่อนข้างใช้ skill play พอสมควรนะ คือเน้นเพื่อนกดทำ ซี ซี ปุ๊บเราต้อง skill โดนเลย เพราะถ้าเรา skill ไม่โดนแล้วก็มันก็แก้ทางอะไรไม่ได้ไงเออ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ ขอบคุณสำหรับ Subscribe ทุกคนด้วยนะ ตอนนี้ช่องกำลังก้าวเข้าสู่ สี่พัน sub แล้ว ขอบคุณทุกคนจริงๆที่ติดตามนะ เออ ส่วนในเรื่องคำหยาบก็พยายามปรับแก้อยู่ แต่ถ้าในไลฟ์ก็คือคงเลี่ยงไม่ได้อะโอเค ไปดูกันในเกมเลยว่าจะเป็นยังไง ถึงแม้จะเจอดอเรียก็ตาม แต่ว่าด้วยความเล่น Yue เราก็จะไม่ออกตัดเลือดในเอ่อไอเทมห้าชิ้นแรกแน่ๆนะ ถ้าจะออกก็ไวสุดก็คือชิ้นสุดท้าย เพราะว่าเราจะเน้น burst ให้ตุยนะ นางนางดอเรียนาง heal ได้จริง แต่นางไม่ได้เป็นตัวที่ heal ไม่ได้ heal ต่อเนื่องขนาดนั้นนะ
Means nothing to me.
นาง heal เป็นชุดๆ แล้วค่อยๆมาเป็นระยะนะ เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้วิธีเล่นแบบนี้ ตอนนี้เรายังไม่เห็นดอเรียเลย ปกติดอเรียมันจะต้องมามั่น
Blade.
นี่เราก็เน้น poke ไปเห็นไหมระยะมันไกลกว่ากันค่อนข้างเยอะนะ แต่นี้มาเอามอนก็เลยโดน poke มาเราไม่เอาของโลม อืมเวลไม่สอง
The Imperial Palace admired by all is far from glamorous.
เวลไม่สอง คือ นั่น ไม่เอาของโลม
Open world surrounded by sharks.
แล้วกูไม่มี skill เด้อเวลไม่สองอะ โอเค เดี๋ยวเราวิ่งไปเติมก่อน
Of the land to join my cause.
เอ้าตายนั้นน่ะ เตี่ยวเซียนเดินอย่างนั้นน่ะ ดู
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เขาจะฟรีก็ดี โอเค สวย
Command you.
เฮ้ย
Guess what just happened?
มาหลอดโดนโอ้ยแย่แล้ว โจ๊กเกอร์มา โจ๊กเกอร์เดินเข้ามา อุ้ย skill ไม่โดน มาหลอดตาย เรียบร้อย ป่าเขามาไง อันนี้คือความชิบหาย กระโดดเข้าไป ลำบากมากเลยอะโอเค
Deadly
โอเค ได้มาวันนี้ละ
Oh.
ตอนนี้เราค่อนข้างค่อนข้างชนะทางหลายตัวนะ แต่เราก็เราหยิบ Yue มา มันจะแก้ทาง
Born to rule
ฟอร์เรนยากนะ
is my destiny and my burden.
ฉันว่ามันมีตัว อื่นที่รับมือฟอร์เรนได้ดีกว่า Yue อะ ป่าเราไม่มาลาดอะ เราก็ตัดมอนกูหมดเลยโอเค เพราะฉะนั้น รอรอ carry รอรอเคลียร์กับ carry
ถอย
ไม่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 ถอยไม่ได้เพราะโดนตัดมอนมาเหมือนกัน โอเควิธีเคลียร์ก็ก็ประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวจะรีบวิ่งไปเติม บนละกันเลนล่างน่าจะไปไม่ทัน เฮ้ยมาหลอดช็อกดิ โจเขาเล่นผ้าแล้วอะมาหลอดควรช็อกนะเมื่อกี้อ๋อไม่มีช็อกไม่มีช็อกโอเคไม่เป็นไร อุ้ยโดนเลย ดูแบบว่าเราจะต้องมาช่วยเทลแล้วล่ะ อุ้ย เสี่ยงมา เออเขา ulti กันไว้ตรงนี้โอเคเราไม่เป็นไรเรายืนรอได้แค่เคลียร์มอนมันง่ายนะถ้าเราไม่โดนโจ๊กเกอร์ flick ใส่ขอแค่นี้เลย เราจะ skill โซนไว้ตรงนี้ทีนึงเสร็จแล้วก็จะไป skill ใส่มอนอีกทีนึง อืม ลองลองลองเขาเรียกว่าอะไรอะลอง manage skill กัน ดู อันเนี้ยด้วยความที่ว่าทีมเขาอะ ทั้ง mage ทั้ง roam อะมา stomp อยู่เลนบนเราก็เลยต้องมาช่วยเลนบนนานนิดนึงนะเราก็เลยเสีย wave เมื่อกี้ไปโอเคนี่เป็นคลิปสอนปะเนี่ย เริ่มงงแหละ อยากเล่นแบบ feel feel joy ๆอยู่เอ้ย mage เขาทิ้งบนอีกแล้วอะเขาพอให้นาคอสเคลียร์เลยนะกลางอะเดี๋ยวรีบวิ่งไปก่อนตรงเนี้ยมาหลอดช็อกได้เลยสวยๆเลยนะโดนทั้งเตี่ยวเซียนทั้งนั้นนะเออสวย แต่ว่าเราตามไม่ทันอะมันยากนะ โดนไหมตายเออสวย ค่อนข้างดีนะหยิบหยิบ ยู เอ มาตอนนี้อืม ถ้าอย่างที่บอกอะตอนเนี้ย carry กับ roam เราอะเปิดก่อน อุ๊ยมุมนี้ไม่ดีเลยอะหนีก่อน อืม เราจะกลับเลนกลางแล้วกัน เพราะว่าเลนกลางทีมเขาไม่มีคนเคลียร์นะเดี๋ยวเขาก็ต้องกลับมาฉฉันให้ความสำคัญเลนกลางมากกว่าเลนข้างนะ ใครที่ดูฉันมาบ่อยๆก็น่าจะรู้เห็นไหมเตี่ยวเซียน อ้าวเตี่ยวเซียนไม่กลับเลนกูตีป้อมเลยเพราะฉะนั้นเราตีป้อมเลยนะทุกคนเพราะว่านาคอสไปล่างฟอเรนตุยอยู่ทีเนี้ยเขาจะไม่มีคนเล่นเลนกลางแล้วก็ตีกลางไป อู้แต่ก็เกือบแตกอะแต่นาคอสมันจะมาทันนะเดี๋ยว บาเดีย เอาดิตายอะเอาดิ เอาดิ สวยมาก เราได้กลางอะยังไงก็คุ้มต่อให้เลนละเลนบนแตกก็ไม่เป็นไร แต่เราจะจะรีบวิ่งไปกำลังไปกำลังไป เออไม่ทันละทิ้งเลย เพราะเราไปเอากลางให้ไงเก็ตป่ะ เฮ้ยแหลมนั้นอะ ตายอุ้ย skill ไม่โดน ปังมาก อุ้ย skill สอง cooldown แป๊บนึง ไม่ถึงว่ะเขาฟิกไกลเกิน เอากูได้คิว เดี๋ยวมากันกลางไป เราเล่นบน เสียล่างก็ไม่เป็นไร โอเค นาคอสน่าจะต้องวิ่งมาบนนะ กันป้อมเวฟสอง เดี๋ยววิ่งไปเติมล่างนิดนึง เพราะว่าเรียวมาน่าจะไฟกับฟอร์เรนแน่ๆอาชิบหายกระโดดไปเลยเหรอ เราจะวิ่งไปล่างแล้วกัน ไม่เอาละ เวฟมันทันอยู่ เพราะฉะนั้นเราจะรีบเคลียร์กลางสูงแล้วก็จะรีบวิ่งไปล่าง วีเล่นบนเขาเล่นกันและเล่นได้ด้วยประเด็น เดี๋ยวจะวิ่งไปเติมล่างนะ โอเค น่าจะน่าจะพอได้ แต่เขาเห็นเราอะดิ เออ เขาก็เลยไม่ไฟท์อืม เฮ้ย แบบใด
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เอาตาย เล่นพลาด เวลาเล่นบนเล่นกันอะไรขนาดนั้นนะ มีมอนปะ ไม่มีมอนวะ เออมันกลับเลนกลางแล้วกัน ไปเล่นล่างมา ไม่คิดว่าเพื่อนจะเล่นบนสูงขนาดเนี้ยโคตรสูงเลย แต่ได้เล่นล่างนะ มอนเข้าพอดี เดี๋ยวมาไปตัดมอนหลังป้อมละ เราลองโปกไหม โปกนาคอสดู ถ้าเขาเล่นพลาดเขาก็ตายนะ
Heroes of the land.
เกี่ยวพลาดแล้วอะอุ้ยเขามีพุ่งพอดีโอเค จริงๆป้อมล่างตีได้ ถ้าถ้าเรียวมาตี ใครที่อ่านข้อความกูจะถูก กูจะกดจิต ไม่เกิน แต่ละจ้า เราก็ใช้นี้เลยทีมเขาจะไม่มีเนาะ เสี่ยงเกินเมื่อกี้ ไม่คิดว่า ไม่คิดว่าดอเรียจะโยกมาไวขนาดนี้ โอเค มาละช็อป เราก็ตัดเกาะทีมเขาตัดอะไรไปก่อน เอายืนนิ่ง เขาฟิกเรามั้ง ไม่รู้ว่ามองไม่เห็น ขวาอันตรายนะ เนี่ย ตรงเนี้ย นาคอสอยู่พุ่มหรือเปล่าก็ไม่รู้
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
โอเคไม่อยู่ เราก็มาโซน dark ให้เพื่อนนะ โอ๊ยเจ็บ โดนฟิกใส่ได้นะเนี่ย เอาแย่ละ ทีมเราเล่นพลาด ฉันก็เล่นพลาด เทลยืนมุม มุมเลิศเกิน อุ้ย skill ไม่โดน โอเค ได้อยู่ได้อยู่ กลับไปกันกลางดีกว่า
Affection.
มันเข้ากลางพอดีไม่มีใครมาช่วยกันป้อมแตกเลย เออไม่เป็นไร
My victory is
Your tower has been
หึไม่มีใครมาเลยอ่ะ
You're not worthy.
โอเค ได้ประมาณนี้แหละ ไม่มี มันไม่มีใครมา
I
เสียเลือดไปเยอะแล้วด้วย เล่น เล่นได้ประมาณนี้ โอ้เข้าไม่ได้ว่ะ มุมนั้น ตรงเนี้ยเสี่ยงโดนฟอร์เรน ฟอร์เรนแอบพุ่มเปล่า ไม่แอบ โอเค เพราะถ้าแอบอะเทลต้องโดนแหละ เทียมแหลม เทลแหลมกว่าเรา โอเค เขาตรงล่างเนาะ เห็นปะ เตี่ยวเซียนก็คือจะทำอะไรเราไม่ค่อยได้เท่าไหร่ อย่างน้อยเขาทำได้ก็คือกันไม่ให้เราเข้าวงไฟ แต่ก็ยังหามุมแบบพอ skill ได้ เพราะว่าระยะมันก็ไม่ได้แบบ อืม
There's no greater honor than falling by Yu Yao.
เล่นระยะ ใกล้ได้นะเล่น ยู เอ เอ๊ะนาคอตพลาดอะ
Iron Storm!
skill ไม่ถึง มุมมันเฉียงไปหน่อย โอเคไม่เป็นไร
Futile!
เดี๋ยวเราวิ่งไปเล่นกลางกันนะ โอเค เราก็จะเอาของแบบนี้ เห็นปะฉันออกเบิร์ดเบิร์ดอุ้ยไม่อยู่อ่ะ ถ้าฉันอยู่นะไม่เกียร์ตายนะน่ะเตี่ยวเซียนอะ นาคอตเข้าเสียงตลอดเลย
I was born to rule.
ตาย โอเคไม่เป็นไร flick ไม่ทันไม่เป็นไร
What a group of
flick ไปตามสัญชาตญาณไปงั้น อุ้ย
You're not worthy.
เขาเรียกเทลเว้ยเขาเรียกเทล เขากดดับรถน้ำเมจนะฉันตีป้อมให้แตกก่อน โอเค ได้แค่นี้ละ โจ๊กเกอร์จะ flick
Deadly precision!
เอ่อแป๊บนึง เพื่อนจะเล่นล่างเดี๋ยวมาจะเล่นล่าง มีมอน wave หนึ่ง skill ไม่โดนเขาจะ flick นะเว้ย เห็นปะเราก็ลองอ่านภาษากายเขาดู ถ้าสมมุติระยะมันไม่ถึงแต่เขาจะวิ่งเข้ามาแม่งอยู่แล้วแหละ รู้ให้เลยว่าเขาจะ flick เห็นปะโจ๊กมันระยะ ulti ไม่ถึงเราอยู่แล้ว แต่นางดันทุรนจะ
Palace admired by all is far from
วิ่งเข้ามาก็ ลองลอง เดาดูว่ามันน่าจะ flick อะไรเงี้ย ตรงนี้
is but an open wound surrounded by shelf.
เข้าได้ปะ วะ เช็คกัน อยู่ น่าจะเป็นดอเรีย
Deadly
มันเป็น position ของ roam นะ เพราะว่าอีกสองตัวต้องตีมังกร โอเค ไม่เป็นไร เราก็เสียไปก็ไม่เป็นไร
You're not
ได้ประมาณนี้
worthy.
มาหลอดเล่นแล้วว่า มุมนี้ไม่ดีนะ เพราะว่านาคอสมันจะเข้าจากตรงนี้ได้ แล้วเราหนีไม่ได้ เราไม่มี ulti อ่ะ
ถูกโจมตี
เดี๋ยวจะวิ่งไปกันบนแล้วกัน
This is my destiny and my burden.
นี่ L ขวา ไม่มีคนเช็ค ฟาเรนอยู่ เราต้องเคลียร์กลางนะเนี่ย โจ๊กเกอร์กันเวทใหญ่แล้วอะเลนบนไม่มีคนเคลียร์
Power.
ได้ object เสร็จแล้วก็ไปทำ
My victory is imminent.
wave กันก่อนก็ได้นะ ค่อยเล่นกัน อันตรายมาก
ยังไม่พร้อม skill ultimate พร้อมแล้ว
ค่อยๆปกไป ค่อยๆปกไป เฮ้ย แหลมนั้นอะดอเรียเลนบนเรียวมารับมือแล้ว โอเค ถูกต้อง เฮ้ย ดอเรียแหลม ดอเรียเมื่อกี้พุ่งมาอย่างเงี้ยมันเล่นพลาดแล้วเนาะ เสีย flick ไปแล้ว โอเค เมื่อกี้ถ้ามันรอมาหลอดช็อคแต่มาหลอดไม่ช็อค ไม่มี skill
Happened.
ปล่อยล่าง ปล่อยล่าง
I seek heroes of the land to join my
แล้วก็เล่นบน
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เพราะเรียวมา wave มอนมาแล้ว
โจมตี
แล้วไป โอเค มอนคือมอนบนมันเข้าก่อนน่าจะโยกมาเล่นบนกันก่อน
The Imperial Palace admired by all is far.
นะ ตรงนี้เล่นยาก
You're not
อุ้ย อะไรอ่ะ
worthy.
โอ้ นาคอสเข้าอ่ะกูตาย เฮ้ย สวย ทาจิสวยมาก เข้าสวย รับให้เพื่อน รับให้เพื่อน
No greater honor than falling by
ตรงนี้เสี่ยงละ เราเสี่ยงโดนท่าหนึ่งโจ๊ก เราโดนเฮียตายเลยเนี่ย เดี๋ยวดูโจ๊กก่อน มันเล็งสกิลโอเค ไม่ได้ละ โอ้ตายว่ะ หนีไม่ทัน ยื้อเวลาไป ทำได้แค่ยื้อเวลา อุ๊ย แต่ก็ตายอยู่ดี ได้แค่ยื้อเวลาให้มอนตีปั๊มบนไปแค่นั้นแหละ ทำได้แค่นี้แหละ หนีไม่ทัน เล่นพลาด เล่นพลาดไปนิดนึง ตอนนี้เหลือเวลาประมาณ สี่สิบห้า วิใช่ไหม ดักจะเกิด มาเราจะตายนะ ตายนี่ชิบหายเลยนะ เกมเปลี่ยนเลยนะ วิสวยอะ เขาสวยอะ
Another shallow game.
เอาตายเลย เขาแหลมเกินสองตัว เล่นนานเกิน เดินติดกันด้วย อีกอย่างหนึ่งก็คืออย่ายืนติดกันนะ ถ้าเจอแบบพวก skill ตัวอะไรก็ตามอะ อย่ายืนติดกันเลย ยืนติดกันมันเสี่ยง
อยู่แถวแดงนะเห็นโอ้โหระวัง
อืม เขาบอกอยู่แถวแดง โอเค เราก็ระวังไป เออ นาคอมันไม่รู้อยู่แถวนี้หรือเปล่า แต่ว่าเป็นไง
แล้วเห็นว่าจะตัดกลาง
ตายนั้นอะ
ได้ดังนะ
ว้าย skill ไม่โดน โห แรกเลยว่ะ เสียดาย skill พลาดไปนิดนึง โอเค
นะ
คุมเปล่าวะ ไม่ ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ แต่ฉันเล่นพลาดเอง
ดีเลย
เมื่อกี้ควรจะได้นาคอส แล้วไม่ตายอะ ฉันเล่นพลาดเอง โอเค มาหลอดต้องไปโซน เออ สวย นั่นแหละ ถูกละ แต่เทลยืนหลังก็ได้นะ ถ้ายืนลายนี้มันเสี่ยงโดนโจกฟิก เพราะมาหลอดไปซ้าย
Victory is
เอาแล้ว เออ เสียฟิก เรารอเล่นล่างก็ได้นะ พอเว็บบนเราวิ่งไปไม่ทันใช่ปะ แต่ไม่มีใครเคลียร์ล่างอะ แล้วเราจะเดินไปเคลียร์เราก็วิ่งช้า เดี๋ยวเติมเพื่อน ไม่ทันเพื่อนบวก
I was born to rule.
มาหลอดเปิดแน่เลยกูว่า
This is my destiny and my burden.
ช็อกแน่ๆกูว่าแหละ มันลึกไปอะ เล่นไม่ทันอะ เฮ้ย มาคอร์ดกัน
อะไรวะ
I command
เขาโดนฟอรินกระโดดใส่
ที่เราฟอเรนอีกแล้วตัดกลับมา
เออเราไป
ไม่เข้า
ดันมันมันกลางมาแล้วกัน เดี๋ยวมัน เออเออจบได้ละ จบบนไป มันเดินมาพอดี โอเค สวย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  สงสารเทลมากเลย เทลโดนเข้าช้ำ
It means nothing to me.
โอเค อืม แกเตี๋ยวเซียนก็ประมาณนี้แหละ แกเตี๋ยวเซียนก็เล่นเล่นประมาณนี้แหละ น่าจะเห็นเนาะ เพราะว่าฉันก็เมนเตี๋ยวเซียนใช่ไหม ฉันก็เล่นเตี๋ยวเซียนบ่อย ถ้าจะแก้เตี๋ยวเซียนฉันคิดว่าประมาณนี้ก็เป็นตัวเลือกที่ดี อืม นี่ขนาดเราเล่นตัวล็อกล็อก M นะแล้วยังไม่ได้ M อ่ะเพราะตอนนี้ทีมเล่นดีเนาะ อ่าตาจิอาเจอมาลอด
การเผชิญ
อย่างนี้ อืม ก็ตามนี้นะทุกคนอ่ะดามง damage ตอนนี้ถือว่าเราทำ damage ได้กลางๆนะเพราะว่าทีมเขาก็ออกกัน <laughs> ออกกันเวทก็ออกมาแก้อยู่อะไรอยู่ แล้วก็ skill แม่นแค่ช่วงแรกๆ ช่วงท้ายๆก็ไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่โอเค ก็ประมาณนั้นอะส่วนเทลเขาก็ยิงไม่ได้เนาะเพราะว่าโดนล่วงช่ำลมเราก็ไม่ได้เป็นเขาเล่นแบบว่า บุก เน้นบุก ไม่ไม่ค่อยดูตัวหลังอะไรเออ ก็ตามนั้นอะโอเคทุกคนแล้วก็ขอบคุณมากสำหรับ Subscribe ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ โอเค เดี๋ยวไปหาทำคลิปพื้นฐานการเล่น roam ต่อก่อน ไปแล้ว บ๊ายบาย